นี่นะคะ เตรียมน้ำนะคะ น้ำทั้งหมด สาม ลิตรนะคะ เสร็จแล้วก็เทผงวุ้นนะคะ ผงวุ้น ยี่สิบห้า กรัมนะคะ ใช้ยี่ห้อไหนก็ได้ค่ะ เทลงไปค่ะ อันนี้เราใช้วิธีการทำง่ายๆนะคะ เพราะว่าบางคนเขาจะมีการเคี่ยวสองรอบในการเคี่ยวผงวุ้น แล้วก็เทให้ผงวุ้นแข็งตัวกลับมาเคี่ยวกะทิเพื่อที่จะมาเทราดทับกับตัววุ้นอีกที แต่ว่าเราใช้ขั้นตอนเดียวในการทำไปเลยนะคะ เพราะว่าเราทำทานเองนะคะ นี่ค่ะ เทผงวุ้นลงไปนะคะ แล้วก็คนให้น้ำกับผงวุ้นนะคะ ละลายเข้ากันนะคะ เนี่ยค่ะ คนจนน้ำกับผงวุ้นละลายเข้ากันนะคะ เสร็จแล้วเราจะมาใส่เกลือนะคะ เกลือหน่อยนึงนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ จากนั้นนะคะ ผงวุ้นนะคะ เราเอาไปพอพอผงวุ้นกับน้ำนะคะ ละลายเข้ากันได้ดี ทิ้งไว้ประมาณสักห้านาที แล้วเราก็เอามาเคี่ยวในไฟนะคะ เพื่อให้ ผงวุ้นน่ะสุกอะค่ะ ใส่น้ำตาลนะคะ ห้าร้อยกรัมนะคะ ใส่ลงไปแล้วคนให้น้ำตาลละลายนะคะ จากนั้นเราก็เติมน้ำกะทินะคะ เติมน้ำกะทิลงไปนะคะ อันนี้เราใช้กะทิกล่องนะคะ จริงๆแล้วถ้าใช้กะทิสดนะคะ มันจะได้รสชาติอีกแบบหนึ่งเลยนะคะ คือ ณ ตอนนี้ ที่บ้านมีกะทิกล่อง แล้วก็เลยใช้กะทิกล่องกันเลย อันนี้แทนกันได้ค่ะ คนให้ทุกอย่างสุกนะคะ แล้วก็เดือด เดี๋ยวสักพักเดียวเราจะไปตักใส่แม่พิมพ์นะคะ นี่ค่ะ กะทิเริ่มเดือดแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ส่วนผสมทุกอย่างสุกแล้วนะคะ อันนี้ขอบอกก่อนนะคะว่าทำทานเองนะคะ ปรุงรสชาติตามที่ชอบเลย ชอบหวานมากก็ใส่มากนะคะ น้ำตาลมากหน่อยนะคะ นี่นะคะ เทลงไปเลยนะคะ เราจะตักใส่ แม่พิมพ์เราด้วยนะคะ รูปดอกไม้ อันนี้เป็นขั้นตอนง่ายๆนะคะ ที่เราทำทานเองที่บ้านนะคะ ก็คือต้ม ต้มผงวุ้นทีเดียวเลยนะคะ เพราะว่าบางคนเขาทำขายหรือว่าทำให้เกิดความสวยงาม เขาก็จะมีการเคี่ยวสองรอบ โดย โดยการเคี่ยววุ้นรอบหนึ่ง แล้วก็น้ำกะทิรอบหนึ่ง แต่เราผสมรวมกันเลยทีเดียว ง่ายๆประหยัดเวลานะคะ เพราะเดี๋ยวเราต้องรอให้ วุ้นเย็นนะคะ วุ้นเย็นก่อน วุ้นถึงจะแข็งตัว นี่นะคะ พอเราเทลงใส่ในภาชนะนะคะ หรือแม่พิมพ์ของเรานะคะ ที่มันเป็นฟองเราก็ตักฟองออกหน่อยนึงนะคะ นี่ค่ะ มันจะมีฟองเล็กๆ เวลาเราเท เท เทลงมานะคะ มันจะมีฟอง ตักฟองออกนิดนึง เดี๋ยวจากนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วก็รอให้วุ้นนะคะ เย็นนะคะ เกิดการแข็งตัวนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ ง่ายๆนะคะ ทำทานเองที่บ้านได้นะคะ เดี๋ยวรอให้วุ้นเย็นก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คอีกทีหนึ่งค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ วุ้นกะทินะคะ เมนูง่ายๆนะคะ เมนูง่ายๆ ใช้เวลา
นะคะ หลังจากที่เราแช่ตู้เย็นเรียบร้อยนะคะ เย็นแล้วเราก็เอาไปแช่ตู้เย็นนะคะ นี่ พร้อมจะทานนะคะ แล้วเราก็เอามีดมาหั่นเป็นท่อนๆนะคะ อากาศร้อนๆแบบนี้นะคะ ทำวุ้นทานกันนะคะ นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ตัววุ้นนะคะ ตัววุ้นกับตัวกะทินะคะ กะทิจะลอยขึ้นมานะคะ เนี่ยค่ะ ตักทานได้เลยค่ะ น่าทานไหมคะเพื่อนๆ ทำง่ายๆนะคะ เมนูง่ายๆทำทานเองที่บ้านนะคะ วุ้นกะทิค่ะ วุ้นกะทิค่ะ เดี๋ยวตักไปให้เด็กๆกันเลยนะคะ
อย่าลืมนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งในช่องนี้ด้วย